สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องนะครับ วันนี้พวกเราจะชวนคุณผู้ชมนะครับ มากินส้มตำปูปลาร้าด้วยกันนะครับ มีไก่ย่างนะครับ ผมไม้ละห้าบาท นี่ไม้ใหญ่ไหม
โอ้ย
บ้านเราอ่ะเออ แล้วก็นี้ด้วยครับ เนื้ออันนี้ส่วนเนื้อ มาเดี๋ยวเรามากินของแซ่บๆด้วยกันคุณผู้ชม จัดกุ้งก่อนเลยนะครับ วันแรกได้สี่ตัว วันที่สองได้แปดตัวนะครับ รวมกันได้ เดี๋ยวเหลือไว้
สิบสิบกว่าตัว
<laughs> เหลือไว้ในตู้อีก
อุ้ย
ค่อยๆกิน อื้อหือ
อืม
ดูดูเนื้อแล้วก่อน
อุ้ย มันละมุนอ่ะ
<laughs> ไปตกกุ้งกับนนท์ครับ โอ้โห เครียดมากเลยคุณผู้ชม
งอมอ่ะ <laughs> เมื่อวาน
เครียดมาก ช่วงแรกๆไม่ได้อะเห็นเขาดึง ดึงกันอะเนาะเขาตกกันได้ เราไม่ได้ อย่างเครียดเลยผมอะ
กดดันมากนะคุณผู้ชมเมื่อวานหน้าบึ้งหน้าขึมกันเลย
กดดันมากเลย สองชั่วโมงสุดท้ายหลัง พอได้ครับผม เริ่มได้ละ เริ่มรู้
อุ้ย อุ้ยมันสวยมากพี่เกม
แน่นเนาะ
ใช่ใช่
มันสดไง
ตัวแน่น
เนื้อแน่น
กินกันเลย
อืม
อืม
เนาะ
โอ้โห
อืม
ยังแน่น โอ้โห อืม
อืม อืม
โอ้มันแน่นมากอ่ะ
อืม
อืม
อันนี้เนื้อล้วนกินง่ายกว่า กินเนื้อล้วนก่อน
เอาเอากระดูกกับผม
<laughs> นี่ไง เอานนท์
เฮ้ยหัว
หัวกุ้งลน
โอ้ยดี
โอ้โห
เกือบเกือบเกือบ
ของดีเลยนะ
เล็มหัวคุณผู้ชมเอ้ยเล็ม กระดูก
เนื้อเป็นอย่างไรนี่
หืม
เป็นอะไรมา
เบอร์ไงหัวกุ้งหล่น
ไม่รู้สุกหรือเปล่านะพี่หนึ่งแป๊บเดียว
ถูกแล้ว
คุณผู้ชม มันกุ้งครับผม โห
สุดยอดอ่ะ
สุด ถามว่าคุ้มไหมไม่คุ้มหรอกคุณผู้ชม
ใช่
แต่คนอื่นเขาคุ้มนะ เพราะว่ามือโปรๆเงี้ย ที่ตกเป็นประจำเขาได้กันเยอะเนาะแต่
เราไม่เป็นไงใช่
แต่เราไม่เป็น จังหวะดึงจังหวะกินอะไรเงี้ย เราดึงไม่เป็นอ่ะคุณผู้ชม
มันมีวิธีกระตุกมีวิธีอันนี้ด้วย
อืม วิธีหย่อนว่ากุ้งมันอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
ใช่
เห็นเขาเริ่ม เราเริ่มไปได้สองครั้งเราก็เริ่มรู้ละ
เหมือนแบบลอกสูตรจากคนอื่นดูเอา
ดู
<laughs> ต้องรักวิชา
แรกๆเราไปก็ ตกนิ่งเลยอ่ะ เราไม่ยกเลยเลย มันก็นาน พอเราเริ่มยกไปมุมนั้นบ้าง มุมนี้บ้าง ตกไปหาตัวกุ้งปุ๊บ มันกินเลยนะบางตัว
เร็วมากโอ้ย
อืม
ดูดิ
โอ้โห
หัวมันมากคุณผู้ชม อือ
มันทุกตัวเลย
อืม
กุ้งมันสด
สุดยอด ตอด ตัวละคำเลยเหรอไม่ไม่คิดถึงตอนตกหน่อยเหรอ แต่มันก็สนุกนะพี่เกม
อืม โอ้โห
หัวทะลัก
มันทะลัก
นี่คุณผู้ชม มันนะผม
ไหน แลกกันปะ
เห็นไหม
แลกแลกไก่ปะ
บ่แหลกดอก เออมีตั้งหลายตัว <laughs> อือหือ นี่คุณผู้ชม
หืม เสียงอะไร
อีเขียดอีกบร้อง
ฝนจะตกแล้วเหรอ
น่าจะใช่
หยุดไปวันเดียวจะตกอีกละ
ตกก็ดีนะผมว่า น่าจะแบบเบาร้อนได้อยู่ โอ้ โห
อื้อหือ
เนื้อมันดุบเด้งอ่ะ
อืมมันแน่นมันเด้ง
ใช่
กุ้งมาสดอยู่
มันไม่ยุ่ยคุณผู้ชม
ใช่
มันหนึบหนึบหนึบเลย
ขออนุญาตเช็ดเหงื่อครับผม ร้อนมากเลย ถึงมันตกกลางวันมันก็ร้อนอยู่ดีเพราะอาทิตย์ ร้อนช่วงนี้
มันร้อนอบอ้าว
พระอาทิตย์ขึ้นปุ๊บก็ร้อนละมีแดดวันไหนก็ร้อนวันนั้นละคุณผู้ชมวันนั้น โอ้โห
อุ้ย
อื้อหือ
แลกกับไก่ชิ้นนี้ได้ไหม
<laughs> นี่แหละครับ มัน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 ดีตรงที่มันสดจริงๆอ่ะ
ใช่ สำหรับคนที่ชอบกินหัวมันกุ้งอ่ะ
ใช่
นี่คือสุดยอดเลย
เขามีแบบตกได้ปุ๊บแล้วก็ กินเลยก็ได้นะ
เอาให้เขาทำเมนูตรงนั้นได้
ใช่เผาเลยก็ได้กินกับซีฟู้ดเลยก็ได้ นน เสียงโรตีเหรอปิ๊บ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 
ซาชิมิก็ได้เนี่ยโรตี
เหรอ
โรตีบัง
อยากกินอ่ะ ไม่ได้กินโรตีมาหลายวันแล้ว
อืม ตัวหนึ่งนี่เกือบขีดนะคุณผู้ชม ที่ชั่งอะเมื่อวาน
ใช่ ใช่
ใจมาก
มีคนตกรอบบ่อเนาะแล้วก็เราได้ตัวใหญ่
ใหญ่สุด
ใหญ่สุดด้วย
ใหญ่สุดเลยเกือบขีด โอ้
มันคัก
กุ้งมันตัวใหญ่ได้ไหมพี่เกมมันเลยแบบเราดึงไม่ค่อยขึ้นอ่ะ
กุ้งตัวใหญ่ ใช่ หลุดไปหลายตัวมากคุณผู้ชมตกยาก ดึงไม่จังหวะอะไรก็ตกมันก็หลุด ไอ้นนท์ก็ตักช้าด้วยด่าไปหลายรอบ
บางทีก็ดึงกันมายังไม่ทันถึงหิวน้ำหลุดไปก่อนอ่ะ ต้องเซียนต้องเซียนจริง
มาแต่แชทหาสาวคุณผู้ชม
หืม
ผมดึงกุ้งกุ้งขึ้นมาก็ไม่ทันตัก หลุดไปซะ
มันมี
ไปได้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยไม่น่าจะชวนไปหรอกเนี่ย
ไปนั่งเป็นเพื่อนไงกลัวเหงากลัวเหงาทำไมถ้าไปคนเดียวจะไปทำอะไร
ไปคนเดียวก็ได้ อ้าวก็มีเด็กเสิร์ฟเนี่ย
ฮะ
เออ
เมื่อวานก็มีนี่
ก็ใช่
แต่ไม่เห็นทำอะไรเด็กเสิร์ฟ
เครียดเมื่อวานอะ <laughs>
<laughs> เพราะถ้าได้กุ้งนี่คือจะอารมณ์ดีนะ
โอ้ได้กุ้งนี่แบบนั่งข้างๆพี่เลยก็ได้น้องเอเลยแล้ว เออ ไม่คิดจริง
เนี่ย ไม่มียุ่ยอ่ะคุณผู้ชม เหมือนเรากินอยู่ทะเลเหมือนกินอยู่ในแม่น้ำพี่เข็ม
อืม
สุดยอด
อืมคนละตัว
อืม
เอาตัวน้อยหันตัว
อืม
คนบอกกลับมางั้น
ว่าไปนะคนตัวตัวน้อยมันเยอะนะ ผมเจอสามตัวแล้วเนี่ยสองสามตัวมันอ่ะ โอ้โห โอ้ย อย่าทิ้งกล้ามนะพี่เกม เดี๋ยวทิ้งกล้ามมัน กล้ามมันมีเนื้อ
ทิ้ง ทิ้งไปหลายตัวเนี่ย
กล้ามเล็กอะทิ้งไม่เป็นไรเดี๋ยวกล้ามใหญ่เนี่ยมีมีเนื้อ
ตกปุ๊บเผาซาซิมิได้บดิกอะ ฮะ
เออเนาะพี่เกม
ตกได้ปุ๊บเราก็ จัด
น่าจะหวานเลยนะคุณผู้ชม
ข้างบ่อเลยอะ
มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ซีฟู้ดรอเลยอย่างเงี้ย
ได้เลย
ตอนสุดท้ายท้ายสุดแล้ว เป็นยังไงล่ะดูสิ เป็นยังไงครับผมคุณผู้ชม มันครับผม ถ้านนท์กินช้าเดี๋ยวก็จะแย่งครับผมตัวนั้น
หืม หนักตึ๊บพี่เกม หัวหนักตึ๊บเลย โอ้โห
โอ้โห มันแดงอ่ะมาแล้ว
ผมเลือกผมเลือกถูก <laughs>
อะไรวะ
บอกแล้วว่าตัวเล็กมันแน่น มันแบบ
ไหนมาดูดูหัว
อืมโอ้ยอย่างมันอ่ะ
ดูหัวก่อน ดูหัวก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวแกะให้ดูแป๊บนึง
ไหนมา
ไม่ไม่แกะเองได้ โอ้
ผ่านเลย
เหลือกตัวเองก็ได้ โอ้โหโอ้โห มันนี่คุณผู้ชม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม ดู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  อืม อืม อืมอืม อืม อืม ตัวนี้มันสุด
อืม
<laughs> มันสุด
อืม
ขอบคุณพี่เกมมาก เลือกตัวให้ถูกมากเลย
เลือกทีหลังเฮงกว่าเหรอ
ผมไม่ได้เลือกด้วยพี่เกมเลือกให้เอง
เพราะว่า ไม่มีสิทธิ์เลือก
<laughs> ตัวเล็กแน่นกว่าจริงด้วย จับมานี่ตัวหนักเลยคุณผู้ชม นี่ขนาดข้ามคืนมาคืนนึงเนาะพี่เกม
คืนเดียว
ใช่แค่คืนเดียวมันยังแบบสดอยู่ขนาดเนี้ย
ไปตกมาเมื่อคืนนะครับ แล้วก็ไว้คืนนึงเนาะ อืมแป๊บเดียวอืม
ไม่กี่ชั่วโมงนี้
กว่าเรากลับมาก็ห้าทุ่มแล้วอ่ะ ไปตั้งแต่หนึ่งทุ่มคุณผู้ชมกลับห้าทุ่ม ร้านปิด
อยู่จนจบเลย
จบ ได้แปดตัว ไม่คุ้ม
พี่มิกตกเก่งไม่ใช่เหรอ
อืม มิกหมาน
ต้องต้องเอาพี่มิกไป
แซ่บ ส้มตำก็แซ่บ กุ้งก็เด็ด
ไก่ก็เด็ดนะ
โครงไก่ ปิ้ง
ถั่วในเมื่อกี้ ถั่วเต็มเลย
ช้อนเมีย
เอาเลยถั่ว
ไป ฟันหน้าเป็นประโยชน์มากเลย
มันต้องใช้มันต้องใช้
นะ
ไม่ใช้ไม่ได้เราเอาฟันเคี่ยวมันไม่ได้ไงไหมฮะ
มันนี่ขึ้นมา
ฮะ
เนาะ เงี้ยไม่ได้ดัดฟัน
ถอดเลยงั้นน่ะ
เดี๋ยวพอแล้วปิดเดือนหน้า เอาละ เป็นยังไงครับผมกุ้งตกเองโอ้โหอร่อยมาก
สุดยอดครับ
บอกแล้วว่าอร่อย
ถึงจะไม่เยอะนะวันนี้แต่ว่าคุณภาพมากกุ้งอ่ะมันฉ่ำมันฉ่ำ
ใช่ วันนี้ก็เอาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
นะครับ